เขียนยกย่องเอาไว้ว่าเขาจะเป็น นักร้องคนหนึ่งเป็นศิลปินคนหนึ่งที่เป็น entertainer ที่เก่งมากนะครับ จะมีความสุขในการร้องเพลง เราดูศิลปินแต่ละคนบางท่านเขาเก็บตัวมากนะไม่เล่นกับแฟนคลับไม่อะไรเขาจะเงียบๆดู
ผมก็เก็บตัวครับ
เก็บตรงไหน
แต่พอมาเจอเขาผมก็ต้องเล่นกับเขาบ้าง
เนาะมันมีความเพลิดเพลินสนุกสนานแล้วก็มันเป็นเสี้ยวหนึ่งนะครับของศิลปินที่ได้มาออก คอนเสิร์ตแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะครับ การจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในปีหน้ามีอะไรไหมฮะการมีไหมฮะ
เออ
มีวางแผนหรือว่ามีไหมก่อน
มีครับมีวางแผนอยู่ครับ แต่ว่าไม่รู้แผนจะเกิดขึ้นตามที่วางหรือเปล่า
แต่วางแล้ว
ก็เดี๋ยวมีคุยอยู่ครับ มีหลายคอนเสิร์ตเลยครับ
ครับ
ทั้งคอนเสิร์ตตัวเองทั้งคอนเสิร์ต กับอีกหลายๆศิลปินอะไรเงี้ยครับ
ครับ มีใครอยากถามอะไรที่น่าสนใจสำหรับท่านไหมว่า กันนภัทรนู่นนี่นั่นอะไรมีไหมมีอยากถามไหม มีไหมมีอยากถามไหม เมื่อไหร่จะไปคอนเสิร์ตใกล้ๆบ้านหนูอะไรเงี้ยมีไหมมีไหมไหนเมื่อไหร่จะไปกระบี่บ้านหนูบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
เออ
<laughs> มีโอกาสไปต่างจังหวัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยกันมีงานที่ไหนบ้างครับประมาณที่จำได้
ก็มีเรื่อยๆนะครับ มีเรื่อยๆครับ
ดูในเพจของกันเดอะสตาร์ก็ได้เนาะ ถ้าตัวนั้นจะเป็นข่าวสารที่ค่อนข้างที่จะแม่นตรงแล้วก็
ใช่ครับ ก็จะลงงานเอาไว้ว่าแต่ละวัน
แต่ละวันมีที่ไหนบ้างอะไรบ้าง
ในแต่ละเดือนผมไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย ครับ
ครับ
จริงๆผมก็จะไม่ค่อยจำอะไรไม่ค่อยได้ครับ คือขนาดเนื้อเพลงเมื่อกี้เนี่ยผมยังจำไม่ได้
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> คือจะจำแต่วันต่อวันนะครับคือพอเริ่มอายุมากขึ้นนะครับ
ครับ
มันรู้สึกว่าโหความจำบางทีมันก็ยากเหมือนกันบางทีพอเรา
พูดอย่างนี้แล้วผมอายุผมจะไปอยู่ถึงไหนเนี่ยพูดอย่างนี้นะแล้วอายุผมจะไปอยู่ถึงไหน
ไม่ใช่ครับอาจารย์ ไม่ใช่ครับอาจารย์ คือแบบบางทีเราใช้ความจำที่มันใช้แบบความเร็วเยอะๆอะไรเงี้ยแบบจำทิ้งจำทิ้งสมัยก่อนผมถ่ายรายการสีโพธิ์ดำอะไรเงี้ยผมต้องจำทั้งบทละครจำทั้งเนื้อเพลง
ครับ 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 เออใช่ใช่ใช่
แล้วบางทีแบบอาทิตย์หนึ่งต้องรีบจำเพลงนี้ให้ได้
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องจำทิ้งจำทิ้งไงครับ แล้วพอรู้สึกว่าพอเราทำงานได้เยอะปุ๊บมันก็ต้องมีการแบบ refresh ตัวเองบ้างครับ
ใช่ใช่ครับทีนี้ถ้าพูดถึงงานของกันนภัทรเนี่ยถ้าที่ผมตามมาตลอดนะเท่าที่มีเวลาที่จะตามก็จะตามกันนภัทรเขาเนี่ยก็ดูการแสดงการร้องการเล่นละครเนี่ยระหว่างละครเล่นละคร
ครับ
ละครเวที
ครับ
commentator
ครับ
แล้วก็เป็นนักร้องศิลปินอย่างไหนมันยากกว่ากันหรือว่ามันพอๆกันหมด
โอ้โห ยากทุกอย่างหมดเลยครับที่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อ้าวยากทุกอย่างเลย อ่าฮะ
นะครับ ก็คือเราต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่ในทุก ๆ อย่างที่เราทำแต่ว่าสิ่งที่ผมจะแบบรู้สึกว่ามันคือ
ครับ
safe zone ผมคือการร้องเพลง
อ๋อฮะ
คือถ้าได้ร้องเพลงปุ๊บเนี่ย ไม่มีใครเอาผมลงแน่นอนนี่เป็นไง
อ่าเห็นไหมเอาปรบมือหน่อยแหมแสดงว่ากำลังใจ
คือมันเป็นสิ่งที่ผมรักมาตั้งแต่เด็กๆครับ
คือ เขารักอะงานที่รัก
แล้วก็เวลาที่เราได้ร้องเพลงแล้วเราได้เห็นคนอื่นมีความสุขกับเสียงเพลงของเราครับ มันคือการ เติมพลังให้กันและกันนะครับ ทั้งเขาก็มีความสุข ทั้งเราเองก็มีความสุขที่เขาได้ฟังเพลงของเราอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าพอเป็นการแสดงหรือว่า commentator หรือว่าหน้าที่อื่นๆที่เราเพิ่งมาได้รับหลังจากที่เราได้รับโอกาสจากการเข้าวงการนี้มาเนี่ยก็รู้สึกว่า
ครับ
มันจะยากตอนจุดเริ่มต้นครับพอเราได้เรียนรู้แล้วก็เราได้ฝึกฝนกับมันได้เข้าใจมันแล้วปุ๊บเนี่ยก็
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าสนุกกับเขาแล้วก็อยากทำ
ก็คือ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยทำพอทำแล้วเรารู้สึกว่าความรักมันเกิดขึ้นมาจากสิ่งกับงานที่เราทำนั่นแหละ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะ
ใช่ครับ
นอกจากตอนนี้มาเป็นนักจัดรายการนี่ผมว่าบรรดาผู้ จัดรายการตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆเริ่มใจคอไม่ค่อยดีเพราะกันนภัทรมาทำรายการนี่นะครับอาจจะหวาดเสียวว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ฉันจะโดน lay off หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ยิ่งมีข่าวพวกนี้อยู่นะ
ผมไม่กล้าสู้อาจารย์เลยครับผมต้องใช้ความแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยต้องใช้ความแบบ
ครับ
ข้อมูลต่างๆที่เยอะแยะมากมายซึ่งก็ต้องศึกษาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คืออัลบั้ม ข้ามเวลามาหากันจะมีเพลงเพลงหนึ่งรู้สึกกันแต่งเองหรือเปล่าเพลงที่
ไม่มีครับแต่ว่าเป็นเพลงที่
เป็นเพลงของกันโดยตรงที่ว่านำมาเขียนให้
อยู่ในอัลบั้มแรกสุดกันเองนะครับแล้วก็ผมได้เก็บมาร้องใช่ไหม
อ่าฮะ
เรามีเพลงพยุงไหม
ใช่ไหม พยุง
คือเพลงพยุงเนี่ยเป็นเพลงที่ผมรักมากๆเพลงนึงโอ้โหเกือบพูดเกือบผิดแล้วความจำผมไม่ดีนะ
อ๋อ ครับ
เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแรกสุดเมื่อ 14 ปีที่แล้วแล้วก็ชื่อเพลงว่าพยุงนะครับ
ครับ
แล้วก็เอากลับมาทำใหม่ในเวอร์ชันที่พิเศษมากๆก็คือเวอร์ชันนี้ได้อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีเนี่ยมาเป่าขลุ่ยให้ด้วยนะครับในเพลงนี้เป็นเวอร์ชันที่เพราะมากใครอยากฟังไปซื้ออัลบั้มนี้ฟังกันนะครับ
ครับ ครับ เอางั้นเดี๋ยวผมหยิบอัลบั้มมาให้ดูเลยนะครับ
เป็นจริงๆ
แล้วมีคำถามนะมีคำถามนะ
โอ้โหขายของเก่งด้วยโหดมากเลย
มีคำถามนะจะบอกให้
อันนี้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอัลบั้มข้ามเวลามาหากันซึ่งมีทั้งซีดีแล้วก็
นะฮะ ครับ ครับ แล้วก็ตัวทำไดร์ข้างในที่เป็นเพลงนะครับที่ไปเสียบในรถยนต์ไปเสียบที่ไหนก็เล่นได้เลยนะครับ
เป็นแผ่นเสียง ครับผม พี่โล่นะครับอย่าลืมแบ่งค่าส่วนแบ่งด้วยขายของให้ผมด้วยนะฮะ เนี่ยครับก็จะมีเพลงใจรักนะครับแสนรักขอพบในฝันลมจ๋าลมจ๋าอย่ามา จำเนื้อไม่ได้อีกแล้วนะครับฟลอเฟื่องฟ้าสุขกันเถอะเราฉันจะฝันถึงเธอคิดถึงลาวดวงเดือนโอ้โหเพลงนี้ก็เพราะมากแล้วก็เพลง
เราดวงเดือนนี่เป็นเวอร์ชั่นที่ผมเคยบอกกับกันครับว่าผมชอบมากเลยเพราะว่าคือท่านเชื่อไหมว่าถ้าการร้องจบแล้วเนี่ยมันก็จะจบมันก็จะรู้สึกเฉยๆแต่ตอนที่เอื้อนตอนท้ายเสริมเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบฟังแล้วขนลุกอะ แสดงว่ากันเนี่ยต้องเคยร้องเพลงไทยเดิมหรือมาทางสายนี้พอสมควร
ใช่ครับคือผมจะเข้าไปแตะวงการนี้หน่อยวงการนี้หน่อยก็คือไปแตะทุกวงการแต่คือไม่ได้ดีสักวงการ
โอ้ยพูดไป
แต่ก็ได้ตำแหน่งชนะเลิศของรายการประลองเพลงประลองโหรีมานะครับ
เนี่ยเราไม่ค่อยคุยเท่าไหร่หรอกนะปรบมือหน่อย
ขอบคุณครับสมัยสวนกุหลาบครับม.6 ก็คือไปประกวดดนตรีไทยของโรงเรียนแล้วก็ได้แชมป์มาครับผม
ผมมีคำถามนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าท่านใดที่อยากได้แผ่นนี้อาจจะได้ไปเลยนะฮะ
เฮ้ย แจกของ
ผมแจกนะครับเดี๋ยวกันยังจะแจกลายเซ็นอีกนะครับ
ไม่น่าเชื่อ โอเค
ถ้าผมถามว่าเพลงฉันจะฝันถึงเธอนี่ใครเป็นคนแต่ง
เฮ้ยคุณมีสิทธิ์เหรอ
เราได้สิ่งนั้นหรือเปล่า มือกล้อง
เฮ้ยนี่คือ
อันนี้ขอเดี๋ยวไปซื้อดีกว่า
คอเพลง คุณพี่เสื้อฟ้า
ข้างหลัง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 ใครยกมือสองท่านอ่ะ
อ่า
ท่านแรกตอบฮะ อาจารย์อะไรนะ อาจารย์ดนูหันตระกูลถูกไหมท่านมา
เมื่อกี้ อะไรผมยาวๆนะ
เมื่อวานท่านมาเมื่อวานนะ
อ๋อท่านมาเมื่อวานผมฟังเป็นผมยาว
ครับ
เนี่ยหูไม่ดีแล้วแก่แล้ว
โอเคถ้างั้นคุณรับไปก่อนเดี๋ยวผมจะถามอีกคำถามให้มีคนยกมือเมื่อกี้นะครับใครไวคนนั้นไปมารับเลยฮะมารับเลยฮะ
เมื่อกี้พี่เสื้อฟ้าก็ยกมือไวครับอีกคนนึงคนนั้น
มารับเลยฮะ พี่เสื้อฟ้าตอบว่าไงฮะ เมื่อกี้ที่ยกตอบว่าไงใครแต่งฮะ
ครับ เหมือนกันไหมฮะคุณนั่นแหละใช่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 
ใช่ไหม เอามาด้วยกันทั้งคู่เลยเราแจกเลยนะเดี๋ยวให้มารับกับกันบนเวทีเลย
มาด้วยกันครับ ซึ่ง
ปรบมือหน่อยครับ
แจก2อัลบั้มเลยครับ
ฮะ
แจก2ชุดเลยเหรอ
แจกของชุดเลย
โอ้โหนึกว่าจะเอามาแบ่งคนละแผ่นมันมี2แผ่นนี้
ผมมีมา4แผ่น
โอ้โห
เดี๋ยวให้การแจกไปเลยนะครับ รับจากกันเลยครับเชิญครับเชิญครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ฟังเพลงให้มีความสุขนะครับ
สวัสดีครับโชคดีมากครับเชิญครับ
เชิญครับ
อันนี้แสดงว่าเขาตอบทางคนนี้เปล่าไม่รู้นะ
ไม่เขายกก่อนด้วยเขายกก่อน
แซวแซวแซวผมเชื่อว่ารู้ ครับผม
โอ้ยเขามีแล้วด้วย
อันนี้เอาไปให้น้องๆได้ครับ
อันนี้ไปขายให้พี่คนที่มาจากกระบี่นะฮะอัพ
เดี๋ยวมี
คุณอัพราคาขึ้นได้เลย
เนี่ย มียังมียังมียังมีแล้วมีแล้วอ่ะรับจากกันเลยนะครับ
เพราะว่า ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเซ็นให้เขาดีกว่าเขาจะได้แบบพิเศษ
ครับผมฮะเดี๋ยวท่านที่ได้แผ่นไปหรืออะไรจะให้เซ็นมาเซ็นหน้าเวทีนะครับ
มีปากกาไหมฮะ ได้เซ็นก็ได้ตรงนี้เลยครับ
ได้เลยโอ้โหการนี้เล่นสดๆเลยผมตามไม่ทันเลยนะ
ใช่พอผมเสร็จงานปุ๊บคุณก็ตามผมไม่ทันหรอกผมหนีกลับเหมือนกัน
อีกสองแผ่นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว เพราะเราเป็นคนควักเอง
คุณพี่ถ้าเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่รังเกียจอยากได้ลายเซ็นก็ได้เลยนะครับ
ได้เดี๋ยวเซ็นขึ้นมานะฮะท่านขึ้นมาเลยแกะเซ็นเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเพลงต่อไปเพราะๆกันอีกนะครับ
โอ้ได้เลยครับ อาจารย์ช่วยนำเข้าเพลงต่อไปให้ผมเลยครับ
เพลงต่อไปคือเพลงอะไรเอ่ย อ่ะสำหรับแฟนละครนะครับมีใครที่รอเพลง มนต์รักแม่กลองนะครับเดี๋ยวเราจะให้ฟังนะฮะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆเพลงหนึ่งเลยครับเป็นเพลงซึ่ง ผมชอบตอนกันเขาขึ้นไปยืนบนนู้นแหละ บนเรือเขาแหละผมยังนึกในใจว่าในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยพระเอกเราจะล้มลงไปไหม จะลื่นไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ
ก็ใครที่สนใจอยากทำอัลบั้มแบบกันลุยทุ่งหรืออะไรเงี้ยฮะ
นะครับ มาบอกกันได้เลยนะครับกันพร้อม
บอกผู้จัดการผมได้เลยนะครับ
นะฮะมาบอกกันได้เลยนะฮะผมอยากฟังคือตอนไปทานอาหารกันน่ะ ผมจำได้ว่าตอนที่เรานั่งคุยกันเนี่ยกันเขาเผลอร้องเพลงมนต์รักลูกทุ่งออกมาท่อนหนึ่งโอ้โหเพราะมากเพราะมาก
โอ้ยโคตรเพราะเลยครับเพลงนั้นอ่ะ
เพราะเลยครับ
หมายถึงว่าเพลง
อร่อยไหม
original เขาเพราะมากๆอยู่แล้วแล้วก็ เป็นเพลงที่ผมฟังตั้งแต่ผมแบบเด็กๆเลยแล้วผมก็แบบชอบเพลงนี้มากๆ
ครับงั้นเดี๋ยวให้ลองสักท่อนดีไหม
อย่าบอกว่านี่อัดหมดเลยนะอาจารย์แล้วเอาไป
อัดหมดอัดหมดฮะอัดหมดเลยครับนะฮะ ครับ
ขอบคุณครับ
ผมยังไม่มีโอกาสอย่างนี้เลยนะนี่เขาเซ็นให้สดๆเลยนะผมไม่ทันนะครับปากกาไปด้วยฮะเดี๋ยวยึดนะฮะ
ปากกาครับปากกา โอเคครับ
นะครับ
หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง ประมาณนี้ครับผม
ถามจริงๆกันมีวิธีรักษาเสียงยังไงบ้างครับเผื่อว่าหลายท่านที่อยากจะมาเป็นนักร้องวันข้างหน้าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงถึงจะทำเสียงได้แบบกันแบบนี้คือรักษาเอาไว้
โอ้จริงๆเป็นพรสวรรค์เลยครับอาจารย์
นานๆไม่อยากคุยด้วยเลย
พรสวรรค์ส่วนพรสวรรค์ พรสวรรค์เนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็การรักษาคุณภาพเอาไว้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่า
ครับ
ผมเคยได้คุยกับพี่เบิร์ดนะครับตอนสมัยตั้งแต่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์ใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะเข้ามาในวงการเนี้ย
อ่าฮะ
อาจจะเข้ามาได้ง่ายๆคนหน้าตาดีหน่อยคนเสียงดีหน่อยหรือว่าคนที่มีความสามารถหน่อยก็สามารถเข้ามาได้ละแต่ว่าจะทำยังไงให้อยู่ในวงการนี้ได้ยาวนานอันนี้สำคัญกว่า
ครับ อืม
ก็เลยเป็นคติที่ผมแบบจำจนขึ้นใจมาถึงทุกวันนี้ว่าเราต้องอยู่พัฒนาตัวเอง
ครับ
เรื่องของการฝึกฝนเรื่องของการร้องเพลงเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองก็สำคัญเรื่องของการไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรพวกนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ อ่า ครับ
ครับ
ก็นี่ก็คือพูดง่ายๆถ้าอยู่ในลักษณะที่ว่ารักษาสุขภาพเนี่ยทุกอย่างมันจะดีนะครับแล้วก็อย่าพยายามตามใจตัวเองมากในเรื่องของการกินของหรืออะไรที่มันไม่สมควรอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ โอเคครับเพลงต่อไปเป็นเพลงที่เท่าไหร่จำได้ไหม
เพลงที่สาม
นี่สี่แล้วไม่ใช่เหรอ
สามแล้ว
สามไปแล้วนี่มนต์รักลูกทุ่งไม่นับเหรอไม่นับเหรอโอ้ไม่นับ
โอ้อันนี้จำได้ด้วย
โกงยากนะโกงยากนะแฟนกันนภัทรเนี่ยไม่ใช่โกงง่ายๆไม่ผิดครับเพลงต่อไปนี้คือ
โกงยากโกงยาก เพลงต่อไปจะไม่ผิดแล้วครับ มนรักแม่กลอง
มนต์รักแม่กลองครับก็ขอให้สดับฟังกันอย่างมีความสุขครับผมครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้กับ คุณทุย ขอบคุณมากครับซึ่งเสียงกรี๊ดเหล่านี้จะบรรจุอยู่ในเทปนี้แล้วนะฮะเรียบร้อย จี้แจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยพริ้วหวานสั้น มา ก ล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนรักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน พี่ต้องจากลาขวัญตานิ่มน้อง ไม่ลืมลาสาวแม่กลอง ต้องทวนหวนมาสักครั้ง กลิ่นเนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองล่องเรือร่วมกัน ร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ไม่ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนทีเอื้ออารีเรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออ ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจ้ยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก่ มนรักแม่กลองแทรกแซงคิดถึงพวงแก้มนวลสาวแม่ กลอง ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารี เรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออ ก่อนลาจากสาวแม่กลองเราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจ้ยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่ กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซงคิดถึงพวงแก้ม นวลสาวแม่ กลอง ขอบพระคุณมากๆครับผม